สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในTower Defense เอ้ย Simulator อย่างเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ของ map นี้กันนะฮะ ซึ่งก็เป็นอัปเดตเมื่อประมาณตี 4ของวันนี้นะ โดยอัปเดตนี้นะฮะก็จะเป็นการ buff ตัวที่ไร้ประโยชน์เป็นอันดับต้นๆของเกมนี้นะฮะให้มันเก่งขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวผมขออ่านสักครู่หนึ่งนะ ว่ามันมีตัวอะไรบ้างเพราะผมลืมไปแล้ว โอเค ตัวแรกที่โดน buff มานะฮะ นั่นก็คือตัวที่มีชื่อว่า Rocketeer นะฮะ เป็นตัวจรวดนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ผมใส่ skin อยู่ อันนี้ Rocketeer นะ แล้วก็จะมีตัวของ mortar นะฮะ นี่ mortar ก็โดน buff เช่นกันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Electric Shocker นะ แล้วก็ Pursuit นะ เป็นเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะ ก็คือตัวที่เป็น skin ทองที่ไร้ประโยชน์สุดในเกมนี้นะฮะ ก็คือ Soldier Golden Soldier นะฮะ Soldier ปกติน่าจะอยู่เฉยๆนะฮะ ไม่ได้โดน buff และนี่ก็คือ 5 ตัวที่เขาโดน buff มานั่นเองนะ TDS เนี่ยเวลาเขา buff ตัวละครนะฮะเขาจะไม่บอกแบบ ATD นะ ATD เวลา buff นี่คือแบบเขาจะเขียนละเอียดเลยนะ แบบว่าเนี่ย คือแบบจะมี stat อะไรเต็มไปหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็น TDS นะฮะเขาบอกแค่ว่าเขาทำอะไร แต่เขาไม่ได้บอกว่าทำยังไงแล้วมันเพิ่มอะไรลดอะไรบ้างนะเราก็ต้องเข้าไปดูในเกมกันเอาเองนะ ซึ่งก็เหมือนจะเป็นแบบว่าการตลาดที่ค่อนข้างฉลาดนะ แบบว่า ATD เนี่ยบางคนอาจจะแค่อ่านอัปเดตแต่ไม่เข้าไปเล่นในเกมนะฮะ แต่ TDS เนี่ยไม่ค่อยจะบอกอะไรนะ ก็ทำให้คนอยากเข้ามาเล่นขึ้น ก็ประมาณนั้นนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในคลิปที่ผมเล่นทั้ง 4 ตัวนี้กันเลยดีกว่านะ แล้วก็มาฟังความรู้สึกผมกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ คือผมไม่ได้อ่านวิกิมานะ เพราะว่าขี้เกียจแล้วนะ ผมจะพูดแค่แบบอันที่มันเห็นแบบชัดเจนแล้วกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในเกมกันเลยนะฮะ มาเริ่มมาที่ตัวแรกนะฮะ นั่นก็คือตัวของ Rocketeer นะ ก็พอผมวางมาผมงงนะ คือมันไม่ยิงนะฮะ ก็คือ Rocketeer เนี่ย มันเพิ่มระยะสีแดงมานะ มันจะมีระยะสีแดงแล้วก็ระยะสีฟ้าตามที่คุณเห็นเมื่อกี้นะ ระยะสีแดงก็คือถ้าเกิดซอมบี้มันเดินในระยะนั้นเนี่ย Rocketeer จะไม่สามารถยิงได้ เพราะมันอยู่ใกล้เกินไปนะฮะ ถามว่าทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ logic อะไรไม่รู้นะ เนี่ยผมต้องวางให้มันไกลๆออกจากระยะแดงนะ ถึงจะสามารถยิงได้ เนี่ย สักพักมันก็ยิงเนี่ย คือแบบ logic อะไรไม่รู้นะ เอาเป็นว่าอัปเกรดดีกว่านะ อัปเกรดเวล2นะฮะ เพิ่มตั้ง 55 damage นะเนี่ยเพิ่มมา 55 damage แล้วก็อัปเกรดขั้นสุดท้ายนะฮะ คือแบบกลายเป็น artillery นะเนี่ยดูราคาดิ18,000นะฮะ เพิ่ม damage มาเป็น 225 ระยะ 28 ไกลกว่า Excel อีกนะ สมชื่อกับartillery นะ เป็นปืนใหญ่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมเก็บตังค์อัปเกรดสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะฮะ แล้วก็ได้ Artillery มาเรียบร้อยนะ เนี่ยกลายเป็นปืนใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ ก็ damage ค่อนข้างแรงนะ ระยะระเบิด ผมว่าเล็กนะ ดูมันเด็กเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยระยะมันแบบมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะสำหรับปืนใหญ่เขา แต่มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับตัวของ Rocketeer นะ แล้วก็ลืมบอกไปนะฮะ Rocketeer ค่าวางแพงขึ้นมากๆนะฮะ ดูดิ ค่าวางนะฮะ 2,500 นะ คือเพิ่มอีก 500 คุณได้ minigun ทองเลยนะ แล้วก็ถึงแม้จะโดน buff มานะฮะก็ยังพบกับปัญหาเดิมนะ คือตัววิ่งเร็วนะฮะ ตัววิ่งเร็วพวกนี้เนี่ยมันเดินเว้นระยะกันนะฮะทำให้ระยะ splash ของระเบิดเนี่ยมันไม่ค่อยจะถึงนะ แล้วมันค่อนข้างไวด้วยทำให้ระเบิดที่มันยิงช้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างประสิทธิภาพต่ำลงไปอีกนะ ถึงแม้มันจะ one shot ได้ก็ตามนะ เนี่ยมันก็จะหลุดหน่อยๆนะ ถ้าเกิดเป็นตัว speed พวกนี้ ก็ยังเป็นข้อเสียเดิมอยู่นะฮะ ถึงแม้จะโดน buff มาแล้ว แต่ก็ยังรับได้นะฮะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็ไม่น่าจะใช้Rocketeer ตัวเดียวในการผ่านอยู่แล้วนะ มันก็ต้องมีตัว damage อื่นมาช่วยด้วยนะ เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะวาง ให้ตันไปเลยนะ ก็คือวางได้สูงสุดประมาณ 8 ตัวนะ แล้วก็มาดูกันสำหรับการฆ่าบอส Molten นะ โอเคก็มาถึง wave 40 กันนะฮะสำหรับบอส Molten นะ ผมวาง Scout มาช่วยด้วยเพราะว่ามันเป็น Rocketeer นะฮะ มันไม่มีทางที่จะชนะบอสได้ตัวคนเดียวได้อยู่แล้วนะ เนี่ยมาดูกันนะฮะ อันนี้ก็บอส Molten กระทืบเท้ามานะ ก็โดน Rocketeer บางส่วนนะ นี่ก็ถือว่า damage ไม่ได้เยอะมากก็เป็นแค่ตัวระเบิดแหละ มันก็ไม่สามารถแต่ว่าทำงานได้ดีสักเท่าไหร่ถ้าเกิดเจอกับประเภทบอสแบบนี้นะ และสุดท้ายนะฮะบอสก็สามารถผ่าน Scout มาได้นะ เพราะว่า damage ไม่ได้เยอะมาก ผมก็เลยจะย้ายแนวป้องกันมา แล้วก็วาง Engineer เวลตันนะฮะรอตีหัวบอสนะ เพราะว่า Rocketeer เนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่นะ ถ้าเกิดปล่อยให้มันยิงคนเดียวเนี่ยเรียบร้อยฮะก็โดน Engineer ฆ่าไปนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับ Rocketeer นะ เป็นตัวกลางเกมถึงท้ายเกมนะฮะไว้จัดการลูกน้องที่ค่อนข้างใช้ได้อีกตัวนึงเลยนะ มาต่อกันที่อีก 3 ตัวนะฮะ ก็คือ Golden Soldier Pursuit แล้วก็ตัวของ mortar นะฮะ นี่ก็คือ Soldier นะ เอาไว้ต้นเกมเลยก็ Soldier รู้สึกว่ามันจะถูกลงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ราคาเพียงแค่ 475 น่าจะลดจาก 500 มั้งผมจำไม่ได้ ก็ไม่ได้ใช้มันมานานมาก เพราะว่ามันไร้ประโยชน์นะ เนี่ยก็ เอาจริงนะ ผมไม่ค่อยรู้สึกเห็นความแตกต่างของ Soldier patch นี้กับ patch ที่แล้วนะ ผมรู้สึกว่าแบบมันก็เหมือนเหมือนกันนะ มันก็แบบความเร็วใกล้ๆกันนะ โอเค ผมไปอ่านวิกิมานะ มันบอกว่าราคาตอนต้นเกมเนี่ย ตอนวางครั้งแรกกับตอนที่อัพเวลแรกๆเนี่ย มันจะถูกลงนะ แล้วก็หลังๆจะแพงขึ้น แต่ว่า stat เนี่ย แบบว่า damage นู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็จะมากขึ้นนะ ก็โอเค ผมรู้ละ แต่ผมก็รู้สึกว่าแบบพอใช้จริงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้รู้สึกต่างอะไรจากเดิมมากอะนะ เอาเป็นว่าผมจะไม่พูดถึง Golden Soldier เยอะแล้วกันนะ เพราะว่านั่นแหละไม่ค่อยจะรู้สึกถึงความต่าง แล้วก็ตัวต่อไปนะฮะ นั่นก็คือตัวของ mortar นะ mortar น่าจะแพงขึ้นนะ จากเท่าไหร่ไม่รู้กลายเป็น 1,000 นะ แต่ว่าระยะระเบิดเนี่ยจะแรงขึ้น แล้วก็ระเบิดของมันเองเนี่ยก็น่าจะแรงขึ้นด้วยนะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวอัปเกรดกันเลย ก็เลเวล2นะฮะจะเพิ่ม damage มา 2 เท่านะ แล้วก็เลเวล3จะเพิ่มมา 3 เท่า โอเค อธิบายไม่ทันเพราะผมกดอัพเร็วเกินนะนี่เวลตันเขานะฮะก็จะมี damage อยู่ทั้งหมด 175 ระยะประมาณ 35 นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมข้างล่างกับข้างบนมันไม่ตรงกันนะ แต่ว่าน่าจะ delay เฉยแหละ แล้วก็ระเบิดเขาเนี่ยแรงมากๆนะฮะ คุณดูจากระยะสิ ดูดิมันแบบ tactical nuke incoming จะชัดเลย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวผมวางเพิ่มก่อน เนี่ยอัปเกรดอยู่ดีๆแล้วก็ตู้มเรียบร้อยฮะ ระเบิดโคตรใหญ่อะเนี่ยระเบิดมันใหญ่นะ แต่ว่าระยะที่แท้จริงของมันเนี่ยมันนิดเดียวเองนะคุณสังเกตนะเมื่อกี้คือตัววิ่งเร็วที่มันเดินมันตามไปหลังๆเนี่ยมันโดนระยะระเบิดนะ แต่ไม่มี damage เฉยเลยนะ มันน่าจะแบบ มีระยะจริงๆของมันอยู่แหละ ไอ้ใหญ่ๆนี่คือแบบแค่โม้เฉยนะ <laughs> ทำให้มันน่ากลัวไว้ก่อนประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมจะอัปเกรดตัวนี้ก่อนนะ ซึ่งราคา mortar โดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ตัวละประมาณ 31,000ถ้าเกิดมีดีเจนะฮะ ถ้าเกิดไม่มีดีเจเนี่ยก็จะแพงขึ้นไปอีกนะ คือมันก็ค่อนข้างแพงแหละนะ เพราะว่าคุณเพิ่มอีกประมาณหมื่นนิดๆเนี่ย คุณก็ได้ Excel ตันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูความใหญ่ของระเบิดอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันแบบกระจุยกระจายเละเทะมากนะ ดูความใหญ่ของมันนะฮะ คือระยะระเบิดที่มัน splash กลายเป็นไฟกระสะเก็ดไฟเลยเนี่ย มันใหญ่ประมาณครึ่ง map เลยนะฮะ คือแบบ ใหญ่มากๆอ่ะ เกือบทั้ง map นะฮะ ดูดิ ระยะมันแบบมันอลังการมากอ่ะ แต่ว่าระยะที่แท้จริงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็มาต่อที่ตัวต่อไปนะฮะ นั่นก็คือ Pursuit นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่มอะไรนะ ผมไม่ค่อยรู้สึกถึงความแตกต่าง เดี๋ยวขออ่านวิกิอีกรอบหนึ่งโอเค ซึ่ง Pursuit นะฮะ มันจะยิงแรงขึ้นเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็จะมีอัตราการโจมตีที่ไวขึ้นพอสมควรนะ ก็คือเร็วขึ้นประมาณ 25% กว่าๆนะ หรือไม่ก็ประมาณ 50% แหละ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็ถือว่าดีอยู่นะ แค่ราคาเนี่ยมันจะเพิ่มมาเล็กน้อยนะ ก็คือราคาวางมันเนี่ยจาก1,100เพิ่มเป็น 3,000 นะ คือเท่ากับ Golden Minigun เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนบอสมากันเลยดีกว่านะ ก็มีทั้ง Golden Soldier Pursuit แล้วก็ mortar หลังโดน buff มานะฮะ vs Molten Boss โอเคมานะฮะสำหรับบอส Molten นะนี่เลือด 70,000 เหมือนเดิม ก็มาดูกันนะฮะ เนี่ยคือ mortar มันยิงแบบมันยิงรัวๆนะแต่ว่า damage ตอนชุดแรกเนี่ยมันโดนแค่ตัวลูกน้องมันนะมันไม่โดนแต่ว่าตัวบอสอะเลือดไม่ค่อยลดเลยแต่ว่าตัวของ Pursuit นะฮะก็เป็น damage หลักในตอนนี้นะเพราะว่า DPS เขาเนี่ยน่าจะสูงสุดในนี้แล้วนะฮะมาดูกันนะก็ Pursuit มันค่อนข้างแพงนะผมยังวางไม่เสร็จเลยคือแบบ mortar กับไอ้ Golden Soldier มันดูดเงินไปเยอะมากอะก็ถือว่าไม่แย่เลยนะตัวของ mortar นะฮะได้ตอนlevel up ประมาณ50มั้งหรือไม่ก็60นี่แหละสักอันหนึ่งอะไม่ก็80นะไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนPursuit นะฮะตอนเวล100จะได้มานะแล้วก็ Golden Soldier ก็ไปซื้อกล่องแล้วก็เรียบร้อยฮะบอสตายอย่างรวดเร็วนะพร้อมกับระเบิดที่แบบโคตรใหญ่ปิดฉากนะก็เป็นไม้สับทั้ง3ตัวนี้นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ผมไม่ได้แบบรู้สึกถึงความแตกต่างมากรู้สึกจริงๆก็คือ mortar แหละคือมันยิงแบบยิงระเบิดระเบ้อมากเลยนะแต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับทุกตัว ผมเพิ่งรู้ตัวนะว่าผมอ่านชื่อตัวนี้ผิดก็คือ Electric Shocker มันอ่านว่า Electro Shocker นะแต่ช่างมันละกันนะมันก็ไฟฟ้าเหมือนกันแหละโอเคฮะก็ตอนนี้นะฮะจะโดน buff มานะเดี๋ยวผมขออ่านสักครู่หนึ่งว่ามัน buff อะไรมานะแต่ว่าราคาวางก็ถือว่าแพงอยู่นะตั้ง800เลย วิกิเขาน่าจะทำไม่ทันนะคือผมไปอ่านวิกิมามันมีสูงสุดแค่ล่าสุดนะฮะคือ21ธันวานะฮะมันไม่มีปัจจุบันนี้นะเขาน่าจะเขียนไม่เสร็จแหละช่างมันก่อนแล้วกันนะสำหรับวิกินะก็ผมจะเอาที่ผมเห็นจริงๆเลยแล้วกันนะก็สิ่งที่ผมเห็นนะฮะคือเวลตันเขาเนี่ยสามารถลดการป้องกันของศัตรูได้ถ้าเกิดมันมีเกราะเนี่ยและโดนช็อตเนี่ยเกราะก็จะลดลงนะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะคือผมเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันมี damage ตั้งแต่เลเวล0เลยนะคุณจะสังเกตเมื่อกี้นะมี damage 2ตั้งแต่วางครั้งแรกนะผมจำได้ว่าปกติเนี่ยไอ้ตัวนี้นะฮะมันจะไม่มี damage เลยในช่วงแรกๆนะฮะอันนี้จะ buff มานะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัวนี้นะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเพราะว่าแบบเป็นแค่ตัวสาย stun เฉยๆนะซึ่ง โดน buff มาแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากขึ้นขนาดนั้นนะเพราะสุดท้ายเนี่ยตัวหลายๆตัวที่มันเป็นตัวเลือดเยอะๆในแบบอีเวนต์หรือไม่ก็โหมดปกติหลายๆโหมดเนี่ยมันก็ต้านไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะทำให้การช็อตเนี่ยไม่ค่อยจะช่วยสักเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปใช้ในMolten หรือว่าบางโหมดที่แบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่ก็น่าเสียดายนะฮะหลังจากโดน buff มาแล้วก็ยังไม่สามารถมองเห็นล่องหนได้อยู่ดีนะคือเมื่อกี้คุณจะเห็นใช่ไหมตอนที่ผมอัพเนี่ยมันไม่มีขึ้นไอคอนล่องหนนะแสดงว่ามองไม่เห็นนะก็น่าเสียดายเลยก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดเยอะสำหรับตัวนี้นะเพราะมันสามารถวางได้สูงสุดเพียงแค่4ตัวแล้วมันก็ไม่ใช่ตัว damage หลักด้วยนะฮะเป็นแค่ตัวสาย support stun เฉยๆนะเอาเป็นว่าไปดูตอนฆ่าบอสกันเลยดีกว่านะตอนฆ่าบอสก็ใช้ Golden Minigunner นะฮะเป็น damage หลักนะส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมากสามารถช็อตบอสได้แบบ ประมาณช็อตหนึ่งเล็กๆอะนะก็ถือว่าช่วยได้นิดหนึ่ง โอเคก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับการ buff ทั้ง 5 ตัวของ แมพ Tower Defense Simulator ในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีแหละมันไม่มีอะไรติเลยนะเพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันก็ดีขึ้นจริงๆนะก็แบบก็ดีกว่าไม่ buff เลยนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้แล้วกันนะเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการ buff ครั้งนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย